สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เช่นเคยค่ะ เมอาก็จะมาทำความรู้จักกับไพ่สำรับนี้นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ยิปซีนะคะ เป็นไพ่ทาโร่ ก่อนอื่น เมอาก็ขออนุญาตอธิษฐานกับไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นเพื่อนที่ดีของเมอา และให้คำพยากรณ์ที่แม่นยำ และนำมาช่วยเหลือผู้คนอื่นต่อไปได้นะคะ ขออนุญาตค่ะ เมอาขออนุญาตสอบถามถึงลักษณะนิสัยของไพ่สำรับนี้นะคะว่ามีนิสัยอย่างไร กระโดดออกมาแล้วค่ะ 3ใบค่ะ นิสัยของไพ่สำรับนี้เป็นยังไงบ้างคะ นิสัยของไพ่นะคะ เมอาสัมผัสได้เลยว่าเขาเหงา เขารอคอยให้เมอาเนี่ย เอาเขามาทำความรู้จักกับเพื่อนๆได้แล้ว เมอาเข้าใจนะคะ คือ เมอาก็เข้าใจนะความรู้สึก คือเมอาก็จับเขาบ่อยมากค่ะ แต่ว่าเอาไปเรียนรู้การเรียนแบบที่แบบเขาเรียกว่าเรียนลับๆ คือเราไม่ได้เอาเขามาออกสู่หน้าสาธารณะสักที ทั้งๆที่ไพ่สำรับนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่มีจุดเด่น แล้วก็เป็นไพ่ที่อยู่กับเมอามาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ เมอาก็หยิบเขามาเรียนรู้ว่าไพ่นี่คืออะไรคืออะไร คือจับตลอด แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันอย่างดีพอ เพราะฉะนั้นก็มีความเหงา แล้วก็มีความกังวลใจอยากที่จะออกมาทำงานตรงนี้นานแล้ว แต่เมอาก็ยังไม่พาออกมาสักที นี่ไง ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้ไพ่มีความสุข มีความกระตือรือร้น นิสัยของเขาก็จะออกมาแล้วค่ะ เป็นตัวเองมากขึ้นแหละ จากที่เหงาๆ พอได้ออกมาสู่สาธารณะ เมอามาคุยด้วย แฮปปี้เลยค่ะทีเนี้ย ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เมอาก็จะพูดคุยกับทุกๆสำรับอย่างเป็นกันเอง แล้วก็เราจะรักกันสามัคคีกัน ไม่ว่าเมอาจะหยิบจับสำรับไหนออกมา ก็ขอให้เพื่อนๆไพ่ทุกๆสำรับ มีพลังงานเป็นกำลังใจและ support เพื่อนๆ ที่จะสามารถนำคำทำนายคำพยากรณ์ของทุกๆสำรับได้ช่วยเหลือผู้ที่มารับฟัง ให้มีพลังงานที่ดีขึ้น มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ทำบุญแล้วก็ ต่อยอดสิ่งดีๆไปร่วมกันค่ะ โอเค ต่อไป ขอสอบถามถึงจุดเด่น จุดเด่นของไพ่สำรับนี้ เมอาขอดื่มน้ำสักครู่นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ คุณไพ่ มาแล้วค่ะ คอแห้งนิดหน่อยนะคะ พูดเยอะเกินไป มา เรามาดูจุดเด่นของไพ่สำรับนี้กันนะคะทุกคน เมื่อกี้เขามีความเหงา และมีความภูมิใจที่ได้ออกมาสู่หน้าสาธารณะแล้ว ไหน อย่าให้ได้ขายหน้านะคะ ไหน เราเอาจุดเด่นออกมาเลย เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ยิ้มออก จุดเด่นคืออะไรคะ สำหรับนี้ นี่ไง <laughs> สุดยอดเลย โอเค เลิศที่สุด จุดเด่นของไพ่สำรับนี้ เป็นไพ่ที่จะสามารถ บอกถึงอนาคตได้อย่างชัดเจน ทุกครั้งที่พี่ๆเพื่อนๆ รู้สึกอยากจะ รู้ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำตรงเนี้ย มันจะโอเคไหมในอนาคต ไพ่สำรับนี้มีจุดเด่นด้านนี้เลยค่ะ เป็นไพ่มาตรฐาน สามารถ ตอบจบครบทุกคำถาม ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความยินดี ทุกสิ่งทุกอย่าง จุดเด่นจะอยู่ที่สำรับนี้เป็นหลัก พร้อมที่จะส่งมอบพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่ง ความสุข สู่ทุกๆคน สมแล้วกับที่อยากที่จะออกมาสู่สาธารณะที่จะมาคุยกับเมอา และท่านผู้ชมทุกคนก็ขอบคุณพลังงานไพ่นะคะที่มา confirm ถึงพลังงานดีๆของตัวเองให้กับเมอาและผู้ชมได้รับชมในวันนี้ ต่อไปค่ะ เมอาขอ ถามจุดด้อย แล้วมีจุดด้อยอะไรที่อยากให้ เมอาได้รู้ไหมคะ เราจะได้ดูกันว่ามีอะไรที่เราจะพัฒนาหรือแก้ไข ช่วยกันได้ จุดด้อยใช่ไหม จุดด้อยก็คือยังมี ความกังวล และมีความลึกลับ ในสำรับนี้ บางครั้งเราจะต้อง เลือก โอเค คือไพ่ อยากที่จะให้เมอาเนี่ย ได้ดึงศักยภาพของสำรับนี้ ออกมาสู่สายตาผู้คนแบบที่ ไม่ต้องเก็บไว้ดูคนเดียว แล้วไพ่จะให้ทุกๆคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นด้านดี ทางออก ทุกๆปัญหา มีทางออกเสมอ และอยู่ที่ว่าพลังงานของเจ้าของคลิป จะเป็นผู้เลือก ว่า จะเลือกรับฟัง เลือก รับพลังงานแบบไหน เพราะว่าทุกคน มีองค์ความรู้ในตนเองอยู่แล้ว มีสิ่งดีๆอยู่ที่ภายในตัวตนอยู่แล้ว ไพ่สำรับนี้ก็เพียงอยากจะให้ทุกคน ได้มาเชื่อมโยง กับพลังงานของเขา และ ทุกท่านก็จะได้รู้คำตอบอีกมากมาย เหมือนกับที่ไพ่ได้บอกว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของการ สื่อสารเรื่องของกาลเวลาเรื่องของอนาคต ตอนนี้เมอาจะไม่ได้ย้อนไปถึงอดีต คือให้ลืมในเรื่องของอดีตไปก่อนค่ะ ซึ่งไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวข้องกับอดีต อดีตไม่มีทางที่จะหวนคืนได้แต่ตอนนี้ ให้เราโฟกัสที่ปัจจุบัน ทุกๆสิ่งที่เข้ามา ให้ใช้สัญชาตญาณให้ใช้สติ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ โฟกัสให้ชัดเจนว่าเราจะไปทางไหน แล้วลุย ไปในเรื่องของอนาคตเท่านั้นค่ะ ตอนนี้อดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้เราวางไว้ก่อน ค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิด ตอนนี้ สัญชาตญาณของทุกคนก็เริ่มมา อยู่ในจุดจุดหนึ่งแล้ว แต่ว่า ก็จะมีความคิดที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน ไพ่ก็บอกว่า สุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะหาทางออกยังไง ก็ลองมาคุยกับไพ่ ซึ่งไพ่สำหรับนี้ก็จะชัดเจนในเรื่องของการบอกถึงสถานการณ์ต่างๆ ให้กับทุกๆท่านได้นะคะ ต่อไปค่ะ เมอาก็ขออนุญาตสอบถาม ถึงการร่วมงานของไพ่สำรับนี้กับเมอา เราจะร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ นี่เมอายังไม่ได้ถามเลยนะคะ ออกมาแล้ว อ่ะ <laughs> เราจะร่วมงานเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ ออกมา3ใบนะ เมอาขอดึง2ใบแล้วกัน เมื่อกี้ร่วงลงมาเอง เมอาขอดึงไพ่ บนสำรับ1ใบ แล้วก็ใต้สำรับ1ใบ การทำงาน ร่วมกันของเรา ค่ะ การร่วมงานของเมอาแล้วก็ไพ่นะคะ มาเต็มเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะไปด้วยกันได้ดี นี่คือความ พยายามที่เราฝ่าฟัน ผ่านขวากหนามต่างๆ สุดท้ายแล้ว เราจะประสบความสำเร็จ ซึ่งพลังงานของไพ่ก็ มาบอกกับเมอานะคะว่า เขาจะ ช่วยเมอาหาเงิน ถ้าตามหน้าไพ่เลยนะคะ จะพาเมอาหาเงินทำเงิน เพราะฉะนั้นแล้ว ดึงเขาออกมา สู่สาธารณะได้แล้วค่ะ เมอาไม่ต้องปิดบังตัวตน หรือปิดบังศักยภาพตัวเองตอนนี้ ไพ่สำรับนี้ก็มาย้ำกับเมอานะคะว่า เอาออกมาเพื่อที่เราจะได้ส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่น คือหน้าไพ่ตอนนี้ค่ะเป็นสีเหลือง ก็คือความสว่างไสว มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ ขอขอบคุณพลังงานไพ่สำรับนี้ที่รักแล้วก็ ให้โอกาสเมอาได้มาสัมผัสแล้วก็มาสื่อสารกับไพ่เพื่อที่จะส่งมอบพลังงานดีๆให้กับผู้ที่มาชมคลิปนี้ เมอาก็ยินดีนะคะที่จะ นำพลังงานของไพ่ใบนี้และทุกๆสำรับ มา support และช่วยกันสนับสนุนให้ ท่านที่มีความรู้สึกกังวลใจหรือ ไม่สบายใจเนี่ยได้เข้ามาคุยกันทักทายกันแบบพี่แบบน้อง เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะเรามาจากจุดเดียวกันเพราะฉะนั้น เราก็คือพี่น้อง มีพ่อแม่ก็คือจักรวาลนะคะ สำหรับวันนี้เมอาก็ขอขอบคุณพลังงานดีๆจากไพ่สำรับนี้นะคะ และพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คพลังงานกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ